สวัสดีนะครับวันนี้เราก็จะมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ นะครับที่เราจะสามารถนำไปต่อยอดและก็ใช้ประโยชน์แล้วก็ไปเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็แสนง่ายของการวางระบบกล้องระบบที่เป็น IP Camera หรือว่าความสะดวกต่อการวางระบบอุปกรณ์ network การเชื่อมสัญญาณผ่านระบบ network แบบไร้สายนั่นเองนะฮะ บางกรณีที่เราไปเจอหน้างานที่อาจจะเดินสายยากๆนะครับความเสี่ยงสูงค่าใช้จ่ายสูงต้นทุนสูงเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเรามีตัว choice ที่สามารถที่จะช่วยท่านทำงานง่ายขึ้นด้วยการใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าอุปกรณ์ไร้สาย จะเป็นตัวไหนนั่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอน นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ถึงวิธีการติดตั้งวิธีการเซตค่านะครับ มาดูความยากหรือง่ายของมันครับว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ มันทำงานเนี่ยยุ่งยากหรือง่ายแสนง่ายกันแน่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม สำหรับสินค้าตัวนี้นะฮะเป็นของค่าย HI-VIEW นะครับ มีชื่อรุ่นบอกไว้เลยว่า CPE 5.8G นะครับ เป็นอุปกรณ์ outdoor นะครับ ติดตั้งกันน้ำกันแดดกันฝน นะครับ รุ่น HG CPE 5.8G-1 นะครับนะตัวนี้เนี่ยก็จะบอกถึงนะครับใช้อุปกรณ์ที่เป็นอะแดปเตอร์ PoE ขาเข้าจ่ายไฟเลี้ยงขนาด 24 โวลต์ 0.5 แอมป์นะฮะ rate ของการส่งสัญญาณนะครับ หรือ bit rate ของตัวอุปกรณ์หรือช่องสัญญาณนะครับ ของตัวอุปกรณ์จะอยู่ที่ 900 เมกเลยนะฮะ แล้วก็ สามารถส่งสัญญาณได้ไกลสุดระหว่างแม่ไปหาลูกเนี่ยไกลสุดที่ 1 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับสคบสบพร้อมนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ พอแกะมานะฮะเราก็จะเจออุปกรณ์ที่เป็นตัว CPE 2 ตัวซึ่ง นะครับจะเป็นตัวแม่และตัวลูกนะครับ สองตัว นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีอุปกรณ์ก็คือจะเป็นตัวสายแลนให้ 2 เส้นนะครับ คู่มือการใช้การเชื่อมต่อทุกอย่างเนี่ยนะก็จะอยู่ในนี้เลย นะครับ ทีนี้ CPE เนี่ยนะครับของเราเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้ในงาน network อย่างเดียว หรืองานกล้องอย่างเดียว เราสามารถที่จะใช้ในการส่งเป็นลักษณะเหมือนตัว Wi-Fi ได้ในย่าน 5.8 นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่ให้มาเนี่ยจะมี 2 ตัวนะครับ ก็ใช้กับตัวแม่กับตัวลูก เพราะว่าอะแดปเตอร์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์เป็นแบบ Passive PoE นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของความแตกต่างนะครับของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ เนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับ ที่อะแดปเตอร์เนี่ยเขาจะเขียนไว้นะครับ นี่ครับตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับนี่นะ จะเขียนระหว่างช่อง LAN กับช่อง PoE นะครับ ทั้ง 2 ตัวจะเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ช่อง LAN กับช่อง PoE เวลาที่เราจะสามารถต่อสัญญาณเนี่ยนะครับ เราก็สามารถ ต่อโดยการนำอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปเสียบปลั๊กจากนั้นเนี่ยเราจะเดินจากช่อง PoE เนี่ยนะครับไปหาตัว CPE นะครับแล้วก็เราจะเดินจากช่อง LAN ไปหาเราเตอร์หรือไปหาในส่วนของตัว Switch Hub หรือไปหาตัวกล้องได้เลยนะครับอันนี้คือการต่อแบบง่ายๆนะครับถ้าดูจากไดอะแกรมก็จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะทีนี้ข้อดีของตัวอุปกรณ์ของเราที่เราใช้ณตอนนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์นะครับ Wi-Fi ย่าน 5.8 ซึ่งข้อดีของย่าน 5.8 ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถที่จะ ได้ในเรื่องของ การรบกวนต่ำนะครับแล้วก็หลบช่องสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็น 2.4 จิกได้ดีนะครับก็จะใช้งานค่อนข้างทนทีนี้พอเราไปเปรียบเทียบกับในเรื่องของตัวต้นทุนของการเดินสายเนื่องจากว่า CPE ของเราเนี่ยมันเดิน ส่งสัญญาณได้ไกลสูงสุดถึง1กิโลเมตรเนี่ยนะครับแต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับการเดินสายระยะทาง1กิโลเนี่ยนะครับก็จะต้องไปคำนึงถึงในเรื่องของสายไฟเบอร์ออปติกนะครับ 1,000 เมตรนะครับ media converter ตัวแปลงสัญญาณตุ๊กตาล้างสายค่าแรงต่างๆราคาค่าเข้าหัวไฟเบอร์นะครับแล้วก็ค่าท่อค่าอุปกรณ์อื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นนะครับมันอาจจะมีราคาขึ้นหลักหมื่นเลยในขณะเดียวกันที่ถ้าเราใช้ CPE มันจบที่หลักพันแล้วก็สามารถจบงานได้แค่ภายในไม่เกิน3ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับถ้าเรามาดูจากไดอะแกรมของการเชื่อมต่อนะครับก็จะไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเราก็ดูจากช่องที่เป็นอะแดปเตอร์ PoE นะครับช่อง PoE ต่อไป หาตัว CPE นะครับแล้วก็จากช่อง LAN ไปหาตัว Switch Hub นะครับได้เลยนะครับหรือจะไปหาตัวกล้องได้เลยเช่นกันนะครับทีนี้ เวลาที่เราแกะกล่องมาแล้วเนี่ยนะครับ CPE ปกติเวลาที่ท่านซื้อไปใหม่ๆเนี่ยนะฮะอันนี้คือเรา confirm เลยครับว่าในการใช้งานเนี่ยนะฮะมันสามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับใช้งานได้ทันทีนะฮะคือ confirm ว่าใช้งานได้ทันทีโดยที่ท่านไม่ต้องไปเซตอะไรอีกแล้วนะครับพร้อมใช้ทันทีแต่ถ้าเกิดว่าในบางกรณีที่พี่ๆบางคนเนี่ยอยากจะเซต reset ค่าหรือจะตั้งค่าใหม่